คุณปู่ของผมได้เสียชีวิตไปอย่างเป็นปริศนา และเรื่องราวนั้นเกิดขึ้นที่กระท่อมเก่าหลังหนึ่งที่อยู่กลางป่า ผมจึงได้ตัดสินใจเดินทางไปที่นั่น เพื่อค้นหาว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ปู่ของผมต้องจากไป โดยที่ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่า นั่นจะทำให้ผมต้องไปพัวพันกับ ปีศาจเขาควาย สวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม The Cabin เป็นเกมสยองขวัญเอาชีวิตรอดบน Roblox ที่เล่นกับเพื่อนได้ถึง 4 คน แต่คนเหงาไม่มีเพื่อนอย่างผม ก็เล่นคนเดียวอยู่ดี คุณได้เดินทางมายังกระท่อมที่คุณปู่ของคุณตายจากไปอย่างเป็นปริศนา แต่ว่าคุณไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ คุณจึงต้องตามหากุญแจ เขามักจะเก็บกุญแจไว้กับตัวเสมอ ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน ก็มาดูกันนะครับว่าผมมาคนเดียวจะรอดไหม อย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมนะครับ อย่างแรกที่ต้องทำคือตามหากุญแจเพื่อมาเปิดประตู มีคำใบ้ขึ้นมาด้วยนะครับ ให้หยิบพลั่วขึ้นมาขุด ว้าว นี่คงจะเป็นหลุมศพของคุณปู่ พลั่วพลั่วพลั่ว น่าจะอยู่ในนี้นะครับ มี <laughs> โอ้ คุณปู่นี่โหดเหมือนกันนะมีเลื่อยไฟฟ้ากับปืน ทำไมถึงมีปืนอยู่ตรงนี้ แล้วทำไมผมต้องจ่ายตังค์เพื่อซื้อปืน ผมว่ามีบางอย่างแปลกๆ โอเค แต่เราจะหยิบพลั่วขึ้นมา อึ๊บได้พลั่วมาแล้ว ได้เวลา ขุดดูที่หลุมศพของคุณปู่เงียบ เงียบ เงียบ โอ้ โหว้าวอ๋อนี่ฝังกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย โอเค หยิบกุญแจขึ้นมานะครับ ได้กุญแจบ้านแล้ว เย้ ขอบคุณนะครับ คุณปู่ ได้เวลาเข้าไปสำรวจในบ้าน อึ๊บ ปั๊บเรียบร้อย เอาทำไมประตูปิดเอง ใจเย็น เอาเฮ้ เอ๊ะ เอาผมทะลุประตูเข้ามาได้ เอาแล้วประตูเปิดเองอีก <laughs> งงไปเอาอุ้ย อุ้ย นี่มันประตูหลอน <laughs> ผมสัมผัสได้เลยว่าบ้านนี้โคตรๆจะไม่ธรรมดา โอเค เป้าหมายของเราตอนนี้คือสำรวจกระท่อมนี้นะครับว่ามีทำไมมันมีบาซูก้าวะ มันเกิดอะไรขึ้นในเกมนี้ครับเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมมาผิดเกมยังไงไม่รู้ เอ๊ะ เฮ้ย เอ้า สภาพจิตใจของผมไม่ปกติ ตั้งแต่ที่คุณปู่ตายจากไป บางครั้งผมก็เห็นภาพหลอน ต้องคิดไปเองแน่ๆเลย สาเหตุการตายของท่านนั้นยังคงเป็นปริศนา อย่างไรก็ตาม ผมต้องจัดที่นี่ให้เข้าที่เข้าทางให้ดีซะก่อน โอเค คงต้องทำความสะอาดซะหน่อยนะ เพื่อกำจัดบาปของโลกใบนี้และปีศาจร้าย ไม่สิ่งที่กำจัดปีศาจร้ายน่าจะเป็นบาซูก้ามากกว่า ไหนเปิดวิทยุได้ไหม ไม่ได้เหรองั้นเก็บขยะนะครับปึ๊บหยิบขึ้นมาได้แล้ว1ถุง เหลืออีก3ถุง ห้องคุณปู่นี่รกมากนะครับ มีหน้ากากด้วย สามารถ jump scare ใส่ทุกคนได้ครั้งหนึ่งโอ้นี่มันเกมแกล้งเพื่อนชัดๆเลยอ้าวโอ้คนไม่มีตังค์อย่างผมไม่มีสิทธิ์เห็น jump scare สินะ เกมนี้มันทุนนิยมจริงๆใช่ไหมคุณหมี มีกล้วยด้วยนะครับอันนี้วางไว้ให้ปีศาจลื่นนะ จากไอเทมทั้งหมดที่เห็นตอนนี้เรากับว่ามันจะมีปีศาจมาบุกบ้านเรา <laughs> โอ้ยโอ้ยโมนาลิซา โอ้ยชั้นที่สวยงามที่สุดที่ผมเคยเห็นผมเริ่มไม่แปลกใจว่าทำไมคุณปู่ถึงจากไปโอ้ของแต่ละอย่างในบ้านมันไม่ธรรมดาแบบสุดๆนะ เรียบร้อย ตอนนี้เก็บขยะเสร็จแล้วแล้วไงต่อ เอาขยะไปทิ้งที่ถังขยะด้านนอก ถังขยะด้านนอกอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอาล่ะถังขยะอ๋อน่าจะเป็นตรงนี้ บัสซึม ทิ้งแบบดูดันมาก กลับเข้าไปข้างในอีกรอบหนึ่งโอเคได้เลยครับ โอ้ โอ้ นี่มันกล้วยอะไรเนี่ย ฉันควรจะกลับเข้าไปพักข้างใน ผมว่าสาเหตุการจากไปของปู่น่าจะเกี่ยวข้องกับ พิธีกรรมศาสตร์มืดพวกนี้แน่ๆอาจจะมีพวกลัทธิจับปู่ไปบูชายัญหรือเปล่า โอ้โหหัวกวางที่เตียงก็มีนะครับ เอานอนเลยเหรอ <laughs> ไอเห็นพิธีกรรมหน้าบ้านนี่ผมนอนไม่ลงนะ เอาจริงเหรอ โอ้โห นั่นมันลำแล้วมันฮือ ฮือ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยว้าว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  โอ้โหปีศาจลูกตา ปิดเพลง โอ้โหสวดกันขนาดนี้โชคดีที่บ้านผมมี Assault Rifle แปะอยู่ฝาผนัง มีบางอย่างผิดปกติที่กระท่อมนี้ <laughs> ผิดปกตินานแล้ว ฉันสาบานได้ว่าฉันเห็นปีศาจอีกแล้ว คุณปู่ของฉันเคยบอกว่ามีปีศาจคอยตามล่าเขาไปทุกที่ พวกเราคิดว่าแกหลอนเพราะว่าแกแก่แล้ว แต่ว่าบางทีอาจจะมีเบาะแสของใครหรือว่าอะไรก็ตามที่ฆ่าเขาที่นี่ก็ได้ <laughs> ผมว่าเบาะแสมันชัดพอแล้วเราควรจะกลับบ้านมากกว่าน่ากลัวจะจัดนะครับ เราต้องตามที่ไหนแล้วเนี่ย เบาะแสในกระท่อมนี้ เบาะแส ชั้นหนังสือต้องมีข้อมูลอะไรแน่ๆเลยพี่หมีครับพอจะเห็นไหมว่าใครทำร้ายปู่ผม เฮ้ยหรือว่ามันเปิดหลายๆกล่อง เอ๊ะ เป็นการเลื่อนกล่องเฉยๆเหรอ ค่อยๆเลื่อนนะครับปึ๊บ <laughs> เบาะแสกระดาษโน้ตอย่างนั้นเหรอ กด E เพื่ออ่านต้องค่อยๆอ่านด้วยนะครับแต่ผมอ่านได้แล้วว่าปีศาจที่มีเขากวาง ปีศาจหัวกะโหลกที่มีเขากวาง ไอ้เจ้าปีศาจร้ายนั่นมันตามฉันไปทุกที่ฉันมองเห็นมันมาสักพักแล้ว และฉันคงมีเวลาเหลือรอดได้อีกไม่นาน ฉันเลยทำการค้นคว้าหาทางที่จะหยุดมัน และฉันได้เจอกับคัมภีร์เวทมนต์โบราณที่บอกถึงพิธีกรรมโบราณในการขับไล่ปีศาจ ถึงแม้ว่าครอบครัวของฉันจะไม่เคยเชื่อเรื่องที่ฉันเคยบอกเลยก็ตามพวกเขาหาว่าฉันเสียสติหาว่าฉันเป็นบ้า เพราะอย่างนั้นฉันจะต้องทำพิธีกรรมนี้ให้สำเร็จด้วยตัวคนเดียว หุยคุณปู่ปราบผีเอาว่ะ นี่คุณปู่เห็นปีศาจตัวเดียวกับผมเลยอย่างนั้นเหรอ เขาต้องตายเพราะว่าพยายามทำพิธีกรรมให้สมบูรณ์แน่ๆบางที พิธีกรรมนี้อาจจะเป็นทางเดียวที่จะหยุดเรื่องนี้ได้ ฉันจำได้ว่าฉันเคยอ่านมาจากในหนังสือว่าการที่เราจะสร้างวงเวทพิธีกรรมเนี่ย จำเป็นจะต้องใช้เทียนปักที่พื้นฮะเดี๋ยวนายเคยไปอ่านหนังสือเล่มนั้นมาจากไหนฉันว่านายก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยตัวฉัน <laughs> โอเคเราต้องไปหยิบเทียนมานะครับเพื่อ ทำพิธีกรรมว้าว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  <laughs> พี่มาอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหผุดขึ้นมาจากหิมะตรงหน้าเกมนี้มันเน้นสร้างคอนเทนต์นี่หว่า โอเค หยิบเทียน คือสารภาพว่าก่อนเล่นผมนึกว่ามันเป็นเกมเนื้อเรื่องสยองขวัญจริงจังนะครับแต่พอมาเจอนี่ โจ๊กใช้ได้ เราต้องไปวางเทียน8เล่ม โอเค ปึ๊บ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  ผมอยากได้บาซูก้ายิงปีศาจเหลือเกิน สารภาพว่านี่เป็นเกมแรกที่ทำให้ผมอยากจะเติม Roblox แต่ว่าไม่เคยเติมนะครับโหน่าเสียดายมากอยากได้บาซูก้า อันสุดท้าย เย้ โอ้ โอ้ป้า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 บ้านสั่นโมนาลิซาช่วยฉันด้วยมา เอาหน้าต่างเปิดเอง เอาเปิดทุกบาน โอ้โหค่อยๆเปิดทีละบาน ปีศาจจะโผล่มาที่หน้าต่างแบบสุ่มคุณต้องขับไล่ปีศาจ ถ้าหากไม่ขับไล่ปีศาจใน10วิคุณจะตาย และคุณต้องเอาชีวิตรอดจนกว่าเวลาจะหมด หา เอาแล้ว แล้วผมมีคนเดียวด้วยนะครับฉากนี้น่าจะต้องแบบช่วยกันดูหน้าต่างกับเพื่อนนะ เฮ้ยนั่นอุ้ยมันลำ ไล่มันไป โอ้ยไม่ยากไม่ยากไม่ยาก หน้าต่างมีแค่3บานเท่านั้นโอเคผมอยู่ตรงนี้น่าจะเห็นทั้งหมดนะครับ คอยดูมันดีๆ อย่าให้มันเข้ามา เฮ้ย เฮ้ยทางไหน ทางนี้ไม่มี นี่ไม่มี โอ้โห กดดันอยู่เหมือนกันนะอุ้ยนั่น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  ออกไปนะเจ้าปีศาจร้าย ปิดประตูทับมือเป็นไงล่ะ <laughs> เอ้ยเอ้ยอย่าเข้ามา ปีศาจร้ายจงหายไป โอ้ผมชอบความที่เขาแบบปรับฟิลเตอร์เป็นขาวดำด้วยนะครับภาพมันดูมนลง ฮึบเฮ้ยนั่นมันมาอยู่ที่เดียวนะเนี่ยไม่มาที่อื่นเลยเฮ้ย ออกไป อีก30 วิ นิดเดียวเท่านั้น เฮ้ยผมรู้สึกว่ามันต้องมาแบบไม่ธรรมดา สองทางทีเดียวไหมเฮ้ย ออกไปซะเจ้าปีศาจร้ายนี่นะเหลือ10 วิไปดูฝั่งนู้นเฮ้ยไม่มาว่ะโอ้โหมันไม่ร้ายอย่างที่คิด3 2 1เย้โอ้ละเทียนหายเอ๊ะ มันจบแล้วจบแล้วเหรอ มีการถามแล้วเหรอด้วย ฉันต้องรีบออกจากที่นี่จริงไม่อยู่แล้วไป เฮ้ยประตูล็อก แต่ฉันควรจะทำให้แน่ใจก่อนว่าข้างนอกนั้นโอเค ข้างนอก โอ้ยสำรวจข้างนอกเหรอ อ่ะเปิดได้แล้วนะครับไม่ล็อกแล้ว สำรวจข้างนอก เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่าอยากให้ดูอะไรกันแน่ งั้นผมเดินรอบบ้านสักรอบหนึ่งแล้วกัน แล้วก็มี คำใบ้ที่สุสาน เอ๊ะ อันนี้ห้องน้ำเหรอโอ้คุณปู่ใส่ห้องน้ำไว้ข้างนอกนะครับแล้วก็ ตุ๊กตาหิมะ ไงเหงาหรือเปล่ามาอยู่เป็นเพื่อนฉันไหมมาขับไล่ปีศาจด้วยกัน ผมว่าศพหายอย่างแน่นอน พัง ศพหายไป มันหายไปแล้วโอ้โห น่ากลัวมาก มันต้องหายไปหลังจากพิธีกรรมเมื่อกี้แน่ๆเลยอ่ะ ฉันต้องรีบออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ จริงเป็นผมออกตั้งแต่ไม่สำรวจแล้ว <laughs> ขึ้นรถแล้วหนีฮึบ ลาก่อนนะ กระท่อมของคุณปู่ อย่าบอกนะว่า คุณไม่ใช่น้ำมันเครื่องไดเกี่ยว รถสตาร์ทไม่ติดบ้าเอ้ย น้ำมันหมดอย่างนั้นเหรอ น้ำมัน ทั้งที่ฉันเติมน้ำมันก่อนที่จะมาที่นี่แล้วนี่นะ เอา ในนี้ไม่น่ามีน้ำมันนะครับ หรือว่าจะเป็นฝีมือของไอ้สิ่งนั้นน่ะ ฉันต้องใช้เวลาทั้งคืนเพื่อหลบพักอยู่ที่นี่ แต่ว่าไฟที่นี่กำลังจะดับแล้ว ฉันต้องหาความอบอุ่นเพิ่ม ต้องหาไม้ดีๆมาจุดไฟ ทำให้รอดค่ำคืนนี้ไปได้นะครับโอเค เก็บไม้ได้มาแล้ว1อัน ต้องหา8อัน เหลืออีก6โอเค ผมว่าเดี๋ยวเขาต้องให้เราเข้าไปตรงนั้นแน่ๆเลยเหมือนเป็น ถ้ำหรือว่าสักอย่างนะครับแต่ว่าตอนนี้ เก็บไม้กันก่อนแล้วกัน ก่อนที่เราจะหนาวตายโอ้โหเริ่มสั่นแล้ว แล้วก็หลังกระท่อมตรงนี้ อึ๊บ เฮ้ยเกมเขาทำจุดบอกด้วยนะครับว่าไม้อยู่ตรงไหนผมเพิ่งเห็น แบบว่าแคชชวลสุดๆ เก็บไม้ครบแล้ว โอ้โห หน้าหนี นั่นเสียงอะไรอะ <laughs> ผมไม่นะผมไม่ไปดูนะ เสียงเหมือนเสียงของคุณปู่ของผมเลยฮะ คุณปู่ไม่ได้เสียงแบบนี้เหรอไปสำรวจต้นตอของเสียงนั่น <laughs> ไปก็ได้ โอ้มีป้ายเตือนห้ามเข้าด้วยนะครับ เอาแล้ว โอ้ โอ้ นั่นอะไรนะ เอ๊ะ เฮ้ย คุณปู่เจ้าปีศาจนั่นต้องฆ่าเขาแน่ๆเลย เอาแล้วปู่ยังไม่ตายเหรอทำไมปู่ฟื้นขึ้นมาโดนฆ่าอีกรอบแล้วศพที่อยู่ในสุสานล่ะฉันต้องรีบกลับไปที่กระท่อมแล้ว มีถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ด้วยเอาต้องรีบไปหยิบแล้วโอเค ขอโทษนะครับปู่แต่ว่า เดี๋ยวผมจะตามคนมาช่วย <laughs> ไม่น่าช่วยได้ เอาเป็นว่าหยิบถังน้ำมันแล้วกันอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกมนี้ เดี๋ยวนะเราต้องแบก3ถังเลยเหรอนี่คือคุณแบกฟืน8ท่อนและแบกถังน้ำมันอีก2ถัง3ถัง โอ้โห โคตรจะไม่ธรรมดาหยิบ เย่ครบแล้วได้เวลาออกจากที่นี่ กลับไปที่กระท่อม เฮ้ยอุ้ยมันเข้าชาร์จเดี๋ยวก่อนมันเข้าชาร์จมันมาแล้วมัน <laughs> กวัดแกว่งมือนะครับเราต้องรีบหนีเข้ากระท่อมเอ้ยเฮ้ย ผมวิ่งถอยหลังมันโกงมันใกล้ก็มันวิ่งเร็วกว่าเราอ่ะนี่ผมกดชิปแล้วนะผมกดชิปแล้วไม่นะอ่ะ มันหายไปแล้วเฮ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่รู้รีบกลับกระท่อมดีกว่า ผมว่าถ้าเขาทำโทนให้มันจริงจังกว่านี้หน่อยก็ ไม่แย่นะครับแต่ตอนนี้โทนมันกาวมาก <laughs> แต่ก็สนุกดีนะ วางไม้ที่เตาผิงโอเคราดน้ำมันเผาบ้านเลยไหมครับ หยิบมาตั้ง3ถัง เอาจริงผมเติมน้ำมันแล้วขับออกดีกว่า ทำไม ทำไมต้องมาสุมไฟในบ้านนี้ด้วย เอาล่ะแค่นี้น่าจะพอแล้วสำหรับค่ำคืนนี้ <sighs> แล้วไงต่อพ่อหนุ่ม บทต่อไป พักผ่อนซะหน่อย เป็นผมผมก็ไม่กล้านอนนะ แต่ในเมื่อเกมว่าอย่างนั้น ราตรีสวัสดิ์ พี่น้องชาวไทย ฮึบ เอ๊ะ เอ้า เช้าแล้วเหรอ เช้าแล้วใช่ไหม เย้ ฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ยเอาปู พิธีกรรมก่อนหน้านี้ต้องทำให้ปีศาจนั่นโกรธกว่าเดิมแน่ๆเลยอะ แต่ว่าตอนนี้ฉันมีเชื้อเพลิงแล้ว ฉันควรจะไปขอความช่วยเหลือ โอ้ไปบอกใครใครเขาจะเชื่อว่าปู่มาห้อยอยู่แบบนี้ ขอโทษนะครับปู่ผมต้องรีบไปแล้วหนีออกจากที่นี่ ขึ้นรถ เฮ้ย เติมน้ำมัน กึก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  ตุ้มเรียบร้อยยัง แงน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  อุ้ย มุมมองขับรถแบบนี้ ใจคอไม่ นั่น เอา คุณได้จบ chapter 1เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปาร์ตี้ของคุณจะถูก teleport ไปที่ล็อบบี้ปาร์ตี้มีผมคนเดียว <laughs> ว้า เสียดายมากผมอยากเห็น เอ๊ะ เฮ้ยโอ้โหเล่นจบมันขายตรงปืนบาซูก้า แล้วนั่นอะไรวะเนี่ยโอ้โหอาจารย์โกโจกำลังเต้นเปลือยกายกับผู้ชายคนหนึ่งกล้ามโต <laughs> เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เกมมันยังไม่จบนะครับผมถูกส่งมาที่ chapter ที่ 2 ของเกมที่มีชื่อว่า หอคอยเฝ้าระวัง หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน chapter แรกผมเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดผมได้ตัดสินใจไปทำงานที่ป่าแห่งหนึ่งในช่วงหน้าร้อนหวังว่าจะได้พักผ่อนแบบสงบสุข ผมทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ระวังไฟป่าและในตอนนี้ผมได้พักอยู่ที่หอคอย และเตรียมพร้อมสำหรับการทำงานในยามค่ำคืนนี่เป็น chapter 2ต่อจาก The Cabin เย้ เอาล่ะฉันควรจะทำความสะอาดที่นี่ ห้องรกเหมือนห้องปู่เลยนะครับเนี่ย โอ้ไม่ต่างกันเลยสภาพมีทุกอย่างเหมือนกันนะครับเปลือกกล้วยนู่นนี่นั่นถังขยะ ผมว่ามันเหมือนเกมที่ผมเคยเล่นนะครับไอ Fear to Fathom ป่ะ <laughs> มีบาซูก้าอยู่บนเตียง เรียบร้อยขยะครบแล้ว โอ้มีป้ายด้วยนะครับมีคนตั้งแคมป์3คนตายอ้าวใครติดต่อมา เฮ้ยนายอยู่ไหม อยู่ครับแต่ขออ่านป้ายแป๊บหนึ่งนะ มีคนตั้งแคมป์3คนเสียชีวิตและอีก1คนบาดเจ็บจากการโจมตีของสิ่งมีชีวิตปริศนาในป่าแห่งนี้ ผู้ที่มีชีวิตรอดรายเดียวนั้นเล่าว่ามันเป็นฝีมือของปีศาจเขากวางมันวิ่งด้วยสองขาและตามพวกเขาไปทุกที่ และหลังจากนั้นก็ไม่มีร่องรอยเบาะแสของคนที่พบเห็นมันอีกเลยโอ้ แสดงว่ามันเป็นตัวเดียวกับที่เราเจอก่อนหน้านี้ดิ นี่มันตามเรามาเหรอเนี่ย โอเค มาตอบวิทยุกันนะ ผมอยู่นี่ครับ ผมได้ยินคุณ ทราบแล้วเปลี่ยน
This is Watchtower 8 checking out for the night. See you tomorrow. Over.
นี่คือหอคอยหมายเลข8ติดต่อมาหานายเพื่อดูว่านายอยู่ดีไหม ไว้เจอกันพรุ่งนี้ นี่มันเหมือน Fear to Fathom เป๊ะจริงด้วยนะครับ โอเคครับ ตอบแค่โอเคอะโอเคดิ แล้วไงต่อ นอนไม่ได้นะครับ วันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลย บางทีน่าจะมีอาหารอยู่แถวนี้ ไหนมีของกินอยู่ในตู้เย็น พิซซ่า ควรจะเอามันไปอุ่นที่เตา โอเค หยิบขึ้นมา และใส่เตาปึ๊บ อันนี้เป็นทั้งเตาอบเป็นทั้งเตาแก๊สเลยเหรอเป็นหลายๆอย่างนะครับ ฮ่านี่น่าจะเป็นค่ำคืนที่ง่ายได้ ไม่มีใครมาปีนเขาในตอนที่ดึกดื่นป่านนี้หรอก จริง แต่เดี๋ยวมันจะไม่ง่ายแล้วผมว่านะครับ จุดที่เราอยู่ ส่วนนี้เป็นหอคอยที่8ที่ติดต่อมา มีเหมืองอีกแล้วเหรอโฮโฮโอเค หยิบนี่ก่อนนะครับ เอาล่ะ อาหารน่าจะอุ่นเสร็จแล้ว ได้เวลามาหม่ำพิซซ่างำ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 อร่อยจัง
Hello, hello?
เอ๊ะ
Can anyone hear me?
สวัสดี สวัสดี มีใครได้ยินผมไหม เอ้า มีคนขอความช่วยเหลือเหรอทราบแล้วเปลี่ยน นี่คือหอคอยหมายเลข7ครับ ผมได้ยินคุณ
I need your help.
ช่วยผมด้วย ผมหลงทาง มีบางอย่างไล่ล่าผมคุณหมายความว่าอย่างไงน่ะ อะไรที่ไล่ล่าคุณ
I don't know.
ผมไม่รู้ ได้โปรดช่วยผม ผมกำลังจะตาย อ้าว โอเค รอก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ คุณรีบมาที่หอคอยเลยโอ้เปิดไฟนำทางให้คนนะครับ ไฟนี้เปล่า ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นไฟนี้ปึ้มอ๋อ
I see it.
ผมเห็นมัน แล้ว
I'm coming to you.
ผมกำลังไปหาคุณ
Thank you.
ขอบคุณ อ้าวแล้วทำไมไฟดับอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ แปลกๆแล้วเรา
Look, I don't know what happened out there.
ฟังนะ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอกนั่น ผมจะชอบจริงๆ นี่ผมเอาเปลือกกล้วยไปโรยใส่ผีได้ใช่ไหม โอ้ย เอาแย่แล้วเสียง เอาแล้วผมลื่นอยู่ what เฮ้เอ๊ะ
What was that? Did you hear that?
นั่นอะไรน่ะ คุณได้ยินเสียงนั่นหรือเปล่า น่าจะเป็นต้นไม้ที่ถล่มลงมาน่ะ ไม่ต้องกลัวนะ ไปตามเส้นทาง
No, no, are you crazy? That was not just a tree.
ไม่ คุณบ้าหรือเปล่า นั่นไม่ใช่ต้นไม้นะ ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นข้างนอก เอ้า เมื่อกี้ผมอยู่ข้างนอก วูด โอ้ยเราต้องเปิดไฟส่องนะครับว่าเมื่อกี้คืออะไร หน้าหนี อะไรนะ่ะ ทำไมไฟถึงไม่ติดล่ะ ต้องลองเช็คดูอีกรอบนึง โอ้ติดแล้ว ก็ไม่มีอะไรนี่นาไม่แย่สักทีเดียว ไม่แย่แน่นะ
I give you a chance to run.
โอ้ ฉันให้โอกาสแกที่จะหนี โอ้ผมว่าชัดแล้วว่ามันเหมือนมีอีกคนพูดแทรกขึ้นมาด้วยระหว่างที่เรา สนทนากับ คุณชาวแคมป์ที่พยายามจะหนีจากบางอย่าง
Hello? I'm close to the tower. It's chasing me. Please help.
ฮัลโหลผมอยู่ใกล้ๆหอคอยแล้วมันไล่ตามผมมาช่วยด้วย ช่วย คุณต้องการช่วยยังไง
You should run.
แกควรที่จะวิ่ง โอ้ มันเหมือนมันเตือนเราเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้เตือนคนเมื่อกี้อ่ะ
I lost it. I can see you. I'm coming up.
เฮ้ยผมรอดแล้วมันหาผมไม่เจอผมกำลังขึ้นไป เอ๊ะ ทางขึ้น ทางขึ้นว้า เอาผมถูกวาร์ปมาข้างใน เปิดประตูให้กับ camper แน่นนะ <laughs> ผมว่านั่นไม่ใช่ camper <laughs> ไม่ผมไม่เปิดให้ตัวนั้นแน่ไม่มีทางผมจะนอนผมเข้านอนแล้วผมหยิบบาซูก้ายิงมันเลยได้ไหม โอ้อุ้ยเอาประตูเปิดเอง what เอ้า จบหอคอยเฝ้าระวัง chapter 2เอ๊ะ แล้วมันต่อกับอันแรกยังไงวะเนี่ย <laughs> คือ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เชื่อมโยงกันเลย เอาละครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของซีรีส์ The Cabin Chapter 1 และ Chapter 2 ก็โดยรวมผมว่า Chapter แรกยังได้อยู่ถึงจะเก่าๆบ้างแต่ว่าก็สนุกดี แต่ Chapter 2 ผมว่ามันจบไปแบบเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับไม่มีฉากไล่ล่าไม่มีฉากที่เราต้องจัดการกับปีศาจเหมือน Chapter แรกอะ แล้วมันก็ดูไม่เชื่อมโยงกับ chapter แรกเลยด้วยนะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวคุณปู่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่กระท่อมนั่นอีกเลยเหมือนมันเปลี่ยนเป็นเรื่องราวใหม่เป็นที่หอคอยเฝ้าระวังแทนอะไรแบบเนี้ยแล้วถ้ามี chapter 3ผมต้องเปลี่ยนงานอีกไหมครับ <laughs> เอาเป็นว่าผมงงไปหมด ยังไงก็ตามก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมากนะครับถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับไว้จะหาเกมที่น่าสนใจมาเล่นให้ดูเรื่อยๆวันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ